มาดู
สี่ร้อยสิบห้าบาท
มาดูลูกนี้ครับ อย่างสวยอะลูกเนี้ย เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ แวะมาเลยทุกคนกับร้านทุเรียนนะครับ ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับ ซอยที่เจ็ดนะครับ ซอยที่หกนะครับ อยู่กลางซอยเลยนะครับ ลูกนี้ลูกย่อมๆนะครับ ราคาขายก็ย่อมๆไปด้วยนะครับหนึ่งหกศูนย์เท่านั้นเองนะผม มีแต่ลูกสวยๆเลยนะทุกคน เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ นี่ ขอบคุณครับ สวย
ในเสร็จก็ วาง